เจริญพรทนายโป้ง
<laughs> สวัสดีครับผม
ถ้ายังไม่ทำก็ไปทำฉันจะได้บุญได้กุศล
ดาวมีไว้เบิงอีหลีเนาะ ขอบพระคุณดาว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ บอดฝน ใครอยู่หน้าเวทีแน่นี่ ใครอยู่หน้าเวทีบ้าง ผู้ใดอยู่หน้าเวทีแน่ครับ
เดือนเพชรเมืองพรเปิดปุ๊บติดปั๊บ
ขอบพระคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงจากพี่เยาวรักษ์นะครับผม ฝนไม่ตก ฝนลิ้น <laughs> รอขึ้นเวทีครับตอนนี้ตลกกำลังเล่นอยู่ ใครอยู่ที่หน้าเวทีก็ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับรอก่อน ขอบพระคุณพี่พนารัตน์นะครับหนึ่งร้อยดวงขอบคุณพี่วายูนะครับห้าสิบดวงครับพี่ต้อมครับห้าสิบดวงขอบพระคุณนะครับขอบคุณพี่จันจิราเจ็ดสิบห้าดวง ตาแดงแท้นอนผึ่งตื่นครับ มื่อนี้ผู้ใดไปให้กำลังใจซ้อนะครับอยู่อุดร สวัสดีพี่ระพีพันธ์ครับ มามาเอิ่นกันมาผู้ใดบ่ทันได้นอนวันนี้วันเสาร์แห่งชาตินะครับสุขสันต์คืนวันเสาร์นะครับผมขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันหยุด นี้จากแม่มหาพ่อครับผม วันนี้ซออยู่ที่อุดรธานีนะครับ ออกจากซอไลฟ์ TikTok ครูก๊อฟมาครับผม มาครับมาครับพรุ่งนี้ไปกรุงเทพนะครับ ขอบคุณพี่ พี โอ เอ็น ครับผมขอบคุณพี่มามดนะครับเจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณพี่ใบเตยนะครับ หนึ่งร้อยดวงขอบคุณณจุดเปลี่ยนณจุดเปลี่ยนเจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณพี่ณัฐวดีนะครับหนึ่งร้อยดวงขอบคุณพี่ เจ ยู เอ็ม เจ ไอ เอ็ม นะครับห้าสิบดวงขอบคุณพี่ติ๋มนะครับเจ็ดสิบห้าดวงพี่อ้อเจ็ดสิบห้าดวงพี่สุภาวดีห้าสิบดวงครับ สวัสดีพี่เมย์ครับบ้านแฟน พี่กาย พี่เมย์เป็นไดครับเป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะครับ สวัสดีแม่บางออนครับ มื่นบ่อยไปกรุงเทพเลยบ่ได้กลับบ้านแต่ว่าวงจะต้องกลับบ้านนะครับ ขอบคุณพี่ณัฐการนะครับเจ็ดสิบห้าดวงวงหยุดสามวันนะครับแต่ว่าผมต้องไปงานพรุ่งนี้ที่ ติดลมนวนครนะครับแล้วก็วันที่ วันที่สิบเอ่อมือมือมืออื่นวันที่สามเป็นบ่ครับวันที่สามนาวานาวานวนครนะครับ วันที่สี่ อ่าปินอ่า ปอกุ้งเผาราชบุรณะอืมไปเป็นกำลังใจในเด้อครับไปเจอกันหน่อย นะครับพี่กาญจนาสวัสดีครับหนึ่งร้อยดวง พี่นนทนนทิการนะครับห้าสิบดวงพี่ทันสานะครับหนึ่งร้อยดวงพี่โอ้พี่อาริส เค้ก เจอกันที่นวนครพรุ่งนี้นะครับ ไปหาหน่อยหนึ่งร้อยดวงขอบพระคุณครับ พี่เบนซ์ขอบคุณครับผมพี่สุภัทราเจ็ดสิบห้าดวงครับ ขอบคุณพี่ปียานานปียนันนะครับสองร้อยดวง พี่ พินทิพย์บอก เจ็ดสิบห้าดวงสวัสดีบอส แฟนซอครับผม สวัสดีพี่ขวัญฤทัยครับห้าสิบดวงพี่ขวัญรุ่งฤดีสุดปังบอกว่า นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวไปแวะให้กำลังใจครับ ใครมีดาว ดาวมีใบเบิงบ่ครับ วันนี้เรามาปาร์ตี้ดาวกันอีกนะ ปาร์ตี้ดาวครับผม ไปไหมน้องเอ๋ไป วันที่สิบเจอกันค่ะสวัสดีพี่บุญเรือนเลดี้นะครับ คิดหอดซอไหมที่ต้องคิดถึงครับ พี่ เอ็ม อี ดับเบิลยู เจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณครับ ป้าดาวคือขูโคโพบอีกแล้ว ช่วงนี้ฤดูดาวตกนะครับ สี่ทุ่มห้าทุ่มตอนนี้ดาวกำลังขูบึมบึม รออยู่ที่นาวาครับผม สวัสดีพี่เอครับรุ่งนภาครับ เล่าเบาพื้นเจ้า เอาอีลีติ บอสคิดถึงสอคิดถึงครับ พี่เจ พี่จันเจราพี่พี่ไรวันหนึ่งร้อยดวง ชุมพลฝนตกสองรอบอันนี้ไม่ตกครับผม ป้าดาวคือไหลเนี่ยขอบคุณแม่น้องโอปอนะครับทีนี้ส่งดาวให้ผมตลอดเลยพี่ติ๊กอุทุมพรสวัสดีพี่ติ๊กด้วยนะครับพอกันมืออื่นเด้อที่เนาะเอาพี่เดือนเจ้ามาเมืองไทยบ่ พี่ทิพย์เจ็ดสิบห้าดวงครับพี่กฤษณานะครับ พี่พิไลวันนะครับ ปอกุ้งเผาราชบุรณะอยู่ใกล้บ้าน ครับกลับมาเจอกันแน่มาให้กำลังใจหน่อยนะครับ เราต้องมาเป็น พลัง สิบเก้าเจอกันที่ตะวันแดงบุรีรัมย์โอเคครับ พี่น้องครับนี่ผมกินในผมกินทุเรียนจนแบบร้อนใน กินทุเรียนกินเยอะก็ไม่ดีนะครับ อุ้ยขอบคุณ แม่นิพาพรนะครับห้าร้อยดวงขอบคุณครับผม เหลืออีกประมาณ สามหมื่นดวงก็จะบรรลุบรรลุความสำเร็จนะครับ บุญเรือนเลดี้สวัสดีครับ ไอ้บอยบอกหวยหนึ่งสองหกถือบ่ครับ บอยบ่ได้ซื้อเลย ยุ่งมากจนลืมว่าวันไหนหวยออก สามสิบสามสิบเอ็ดบางซื่อครับ ขอบคุณพี่อาริสเค้กนะครับ ส่งมาสี่ร้อยดวง เว้าเพื่อนแบบน่ารัก เดี๋ยวต้องไปจอบแล้วต้องไปสืบแล้ว
ที่บอกนี่สมัยกับพ่อโพเลย ปัดแรงไม่จอมผ้ามันโผล่เลย
คิดถึงซอกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับบอลเอามันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ เสียงพี่ชายหนูคือแหบเออเสียงแหบบอยไม่ ห้าขวบคนจังเป็นเบาเก่งคักเนาะไอ้บอย เก่งมากเพคะ ขอบคุณพี่พิมพาเสียงกระเวกขันแข็งนะครับ ทั้งปล่อยข่อยทั้งยองข่อยเนาะเจ้านี่ก็ได้ ขอบคุณพี่ยุ้ยครับหนึ่งร้อยดวง รอหกเจ็ดแปดเก้าด้วยไหมครับ พี่เมย์ ชุมพลบุรีฝนตกดูคอนเสิร์ตได้นิดนิดหน่อยหน่อยอยู่ที่นี่ฝนไม่ตกนะครับที่จอมพระมาเลย นวนครล้านนาวานะครับพรุ่งนี้แอนบอยครับ ขอบคุณพี่อริสเค้กสี่ร้อยดวงมาอีกแล้ว หกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ดวงแล้วตอนนี้ รออีก สี่พัน ดวงนะครับ ปิดไลฟ์ไปแล้วแต่คอยอัดใบอยู่ ส่งให้เบิ่งในเด้อ อยากหัวแม่เบาพื้นพ่อ อย่างเบาพื้นอย่างน้องมานี่ ตาคือแดงแต่อยากนอนครับ อันนี้คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้คนเยอะอยู่ ที่จอมพระ แชร์ไปอีกคนละสองแชร์ได้ไหมครับ พ่อเห็นชุดแม่ยังมีคนส่งให้แม่เซ็กซี่มากผมชอบ เซสโจซะด้วย เจ็ดสิบห้าดวงขอบพระคุณครับสิบสี่เจอกันที่อุบลโอเคครับ ตาแดงไม่ได้นอนครับผม พี่แบงค์ห้าสิบดวงขอบพระคุณนะครับ แมลงสาบเยอะไหมเยอะครับ
มึงสิเรียกไปหาพ่อหาแม่
เลิกไฟแล้ว ติ๊กตอกคู่กอบอ๋อเลิกไลฟ์แล้ว
ผมไม่ได้ถามเพลงก็ถามว่าสัตว์เจ้ารักอีหยัง
ก้าวสว่างไหมวันนั้นก็สว่างนะครับพี่
เป็ดห้องจังไหน
เมื่อนี้คิวว่าเป็นชิ้นจัง
เป็นเทศ
ช่างแต่งหน้าแต่งให้ครับ
เดี๋ยวเขาก็เหนียว
ไปดึงดาวมาให้ก่อนอุ้มยิ้มดึงดาวมาเสิร์ฟพี่หน่อย
ต้ม
พี่น้ำทิพย์ห้าสิบดวงขอบพระคุณนะครับ สู้ๆนะครับบอสทานทุเรียนเขาบอก ให้ทานมังคุดดับร้อนมังคุดเป็นผลไม้เย็นครับบอสครับผมขอบคุณพี่เฟิร์นขอบคุณพี่ สายรุ้งนะครับขอบคุณพี่ ขวัญ ขวัญแขวบอก โอ้ย ขอโทษด้วยถ้าอ่านผิด ส่งดาวมาให้ ขาดอีกสามพันดวงครับ มาผู้ใดมีดาวคนละหนึ่งดวงก็ได้ สวัสดีแม่เสาครับผม แมลงสาบหลายบอบอโอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆครับ จับได้กี่ตัว บอสหล่อพี่หนิงครับผม พี่ต่อยหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับรออยู่ราชบุรณะจองโต๊ะหรือยังครับผมไปจองโต๊ะกันเยอะๆนะครับพรุ่งนี้ที่นาวานวนครแล้วก็วันที่สี่ ที่ บ่อกุ้งเผาราชบุรณะนะครับส่วนวันที่ห้าตะวันแดงโคราชเต็มแล้ว ขอบคุณแม่ผ่องครับดาวห้าสิบดวงเอาแม่ผ่องไหลมาทีละห้าสิบ ตอนนี้ รออีก สองพัน ดวงนะครับก็จะเต็ม ผมชอบพนะ
ตับแก่
ใครมีดาวนะครับขอคนละสิบดวงหน่อย
มึงเข้าใจว่า อีหนาบรู้รักเพี้ย
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งคนบ่
มาทางกูว่า
ไปดูไหมวันนี้คนเยอะคนก็เยอะอยู่นะครับจริงๆสุรินทร์เราก็มาบ่อยแต่ละปีขนาดในช่วงที่ไม่มีโควิดเราก็ไม่เคยได้มาบ่อยขนาดนี้
ไอ้แจ็คกี้พามูดิโอ้ยไปเรียนไปแจ็คกี้จัดการเลย
โอเคไปกัน โอ้ย
ไม่ไง
ไม่มีมารยาทอะไรไม่มีการมารยาทไม่มีการศึกษา ต้องการลำดับที่ตั้งแต่ที่หนึ่งมามารับคิวทำไม
หัวแถวก็ใส่
ทางนู้น
อยู่ด้านในก็ประมาณสองพันกว่าครับ
นี่
ไม่เต็มแต่ก็เยอะอยู่
บ่มีศีลธรรมเลย
ไม่หยัง
มึงก็จะมารักหน้ารักหลังมาจะรักษามึงสั้น
ไม่หยัง
มึงคือว่าเอามาเจ้าหัวแถวคุณ
เอากะหัวแถวนั่นล่ะหัวแถวอยู่นี่อยู่พุ่นมันหัวลาน
เข้าใจปะ
เข้าใจอยู่
ขอบคุณดาวนะครับตอนนี้ครบหนึ่งหมื่นดวงแล้ว ขอบคุณพี่จิรวรรณนะครับ
ความแรงจะเอาแต่เงิน
ห้าร้อยดวงป้าด
หัวมาสั่นพวกมันเอียน
หาวแบบนี้นอนแล้วหาวแบบนี้คือพร้อมลองเพลงครับ
หัวเอียน
ขอบคุณแม่บางออนครับผมอยากเห็นพี่บอยเล่นตลก
ข้างภาคชุมพลบอง
ขอบคุณแม่นิพาพรนะครับอีกห้าร้อยดวง เอฟ ซี จากลำพูนครับ
เอากูเป็นยังก่อน
ดาวข้างฟ้าบ่ ดาวจะข้างฟ้านะครับ
เป็นเป็ด
ไผมีดาวต้องปล่อยให้มันไหลลงมา ขูโขบๆลงมา
เฮ้ย
เอีย
มึงเหรอเฮียกูไม่ได้เฮีย
ปาด
เป็ด
เออ
เมื่อนี้ไปนวดมาหมอนวดเว้าพื้นเจ้าเอายี่หลีติ ขอบคุณพี่พี่โอใช่ไหมครับห้าร้อยดวง เอ โอ นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ มือนจังเอาเดชดาวเออมือนพรุ่งนี้บอยจะได้ไปเจอแอนนะครับที่กรุงเทพ เดี๋ยวจะไปไลฟ์
มึงมาหามาหาแต่แม่มึงจะเอาผัวไหมติ
ผู้ใดแม่มัน
เพชรผ้าพอง